ยังไงก็ต้องเผา ถ้าไม่เผาเนี่ยคือหญ้ามันถ้า1 ปีทำไร่ครั้งเดียวนะหญ้ามันก็ประมาณแค่เอวสูง1 เมตรเนี่ยก็ถางแล้วก็เผา
ปัญหาใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ไฟป่า ไฟป่าเป็นปัญหาหนึ่งย่อยๆของการบุกรุก
ปีนี้เท่าที่ผมคาดการณ์เนี่ยปีนี้น่าจะแล้งนานแล้งนานก็คือสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก
ตัดไม้เนี่ย